ของเกษตรกรชาวสวนยางพารา ที่มีข่าวปรากฏ นะครับในแต่ละจังหวัดนั้น มีการเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ ในหลายพื้นที่ และขณะนี้มีข้อมูลบางส่วนว่ามีความพยายามเชื่อมโยงกับการชุมนุมณจุดพื้นที่ที่สวนลุมพินีด้วยส่วนหนึ่ง มีการตรวจสอบพบว่าแกนนำบางส่วนณบริเวณสวนลุมพินีนั้นได้ลงสู่พื้นที่ดังกล่าวด้วย เพราะฉะนั้นที่เราทางสำนักงานชาติได้นำเรียนตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับว่าในการชุมนุมณพื้นที่ดังกล่าวนั้น แน่นอนครับในกลุ่มผู้ความเดือดร้อนพี่น้องเกษตรกรจริงๆมีหรือไม่ต้องตอบว่ามี แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามลงไปยั่วยุสถานการณ์ต่างๆยกระดับสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมีหรือไม่ก็มีครับ มี รูปแบบ พยายามที่จะปลุกเร้ามวลชนให้ยกระดับความรุนแรงตลอดเวลา นะครับ พรุ่งนี้ ล่าสุดนะครับขณะนี้เรายังมีการประชุมอยู่นะครับ จะมีความเคลื่อนไหวการชุมนุมเฉพาะในพื้นที่ ภาคใต้ครับ จากการข่าวการชุมนุมที่บอกว่าจะชุมนุมในพื้นที่ ตะวัน ภาคเหนือเช่นที่อุตรดิตถ์ นะครับแยก อะไรนะฮะ ซับบอนทำบอนต่างๆที่อุตรดิตถ์หรือแยกสีคิ้วต่างๆเหล่านั้นเนี่ย นะครับไม่มีการชุมนุมครับ นะครับจากการประสานเพราะหลายส่วนนั้นได้รับข้อมูลว่าอาจมีความพอใจ ในการเสนอเงื่อนไขต่างๆของรัฐบาล การชุมนุมผมสรุปอีกครั้งนะครับจะมีชุมนุมอยู่ห้าจุด ห้าส่วนนะครับส่วนหนึ่งจุดชุมนุมเดิมที่ควนหนองหงส์กับบ้านปูนอันที่หนึ่ง อันที่สองครับบริเวณสหกรณ์ อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี พรุ่งนี้น่าจะมีจำนวนเยอะที่สุดคาดคะเนมวลชนน่าจะประมาณ สามพัน คน ขณะนี้เริ่มเริ่มมีมวลชนทยอยเดินทางไปแล้วนะครับ สามที่หน้าศาลากลางจังหวัดชุมพร มวลชนประมาณสามร้อย สี่ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ นะครับอีกประมาณสามร้อย และที่จังหวัดตรังครับ นะครับบริเวณหน้าศาลากลางบริเวณใกล้เคียงหอประชุมรัชดาอะไร นั่นนะครับประมาณมวลชนประมาณ สามถึงสี่ร้อย เช่นเดียวกัน ส่วนภาคใต้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตต่างๆเหล่านั้นไม่มีการข่าวการชุมนุมครับ แล้วก็ยังย้ำนะครับว่าการชุมนุมในส่วนอื่นๆนั้นภาคอื่นของประเทศนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวครับ รวมทั้งณพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย แต่การข่าวนะครับยังแจ้งว่าอาจจะนะครับเขาจะรอคำตอบบ่ายนี้ในการหารือกันก็คือ บริเวณภาคตะวันออก คือที่ระยอง คือมีสมาชิกปปจ ต่างๆที่มี ลักษณะของการมีกลุ่มสวนยางอยู่ก็จะประชุมกันบ่ายนี้ว่าจะชุมนุมเข้ามากรุงเทพหรือจะอยู่ตรงไหนอย่างไรการข่าวล่าสุดว่าน่าจะอยู่ที่ระยอง ยกเว้นอาจจะมีกลุ่มบางส่วนนะครับที่ อาจจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพอยู่แล้วที่ผมบอกมีความเชื่อมโยงกันเนี่ยพยายามจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลเหมือนกัน แต่กลุ่มเกษตรกรยางพาราส่วนใหญ่ไม่ไปครับ สำหรับนโยบายที่ทาง สำนักงานแห่งชาติได้รับจากรัฐบาลมายังยืนยันนะครับว่า เน้นในการดูแลการชุมนุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่เน้นในการใช้กำลังหรือการปะทะหรือเผชิญหน้าการเป็นอันขาด ผู้บัญชาการแห่งชาติได้สั่งการสรุปอีกสี่ข้อเมื่อเช้านะครับแจ้งสำหรับการเตรียมการสำหรับวันพรุ่งนี้ ก่อนที่มีการชุมนุมณพื้นที่จังหวัดใด ให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรทุกจังหวัดนั้นประสานผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะผู้อำนวยการเหตุการณ์ตามพรบป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เป็นหัวหน้า ส่วนตำรวจนั้นเป็นผบ.กองกำลังหรือดูแลพื้นที่ปฏิบัติการอันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเป็นประเด็นที่หนึ่งเลย ประเด็นที่สองครับสำหรับในส่วนของตำรวจภูธรภาค นะครับ ทำยึดแนวทางเดียวกับตำรวจภูธรภาคแปดครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมอบหน้าให้กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคซึ่งมีข่าวจะมีการชุมนุมไม่ว่าจะเป็น ตำรวจภูธรภาคสาม นะครับหรือตำรวจภูธรภาคหก นะครับสามารถสั่งการใช้กำลังของตำรวจที่ปฏิบัติการในพื้นที่ของภาคนั้นๆได้ไม่ว่าจะเป็นกำลังของตระเวนชายแดน ภูธรเอง นะครับแล้วก็ตำรวจสอบสวนกลางเช่นทางหลวงท่องเที่ยวต่างๆรวมทั้งประสานข้างเคียงภาคข้างเคียงได้ดังนี้ครับคือ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนั้นสามารถสั่งขอสนับสนุนการกำลังปฏิบัติได้จาก ตำรวจภูธรภาคสี่ และตำรวจตระเวนชายแดน ภาคสองได้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก สามารถสั่งกำลังตำรวจขอรับการสนับสนุนจากตำรวจภูธรภาคห้าได้ รวมทั้งกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสาม ย้ำอีกครั้ง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด สามารถขอรับการสนับสนุนกำลังจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า และกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่ ได้นะครับ สำหรับ พื้นที่ที่ถ้าจะมีการชุมนุมวันพรุ่งนี้ เน้น ให้ประชาสัมพันธ์และทำทุกวิถีทาง นะครับให้เห็นถึงความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนนั้นห้ามมีการปิดถนนหรือทางรถไฟโดยเด็ดขาด นะครับเพราะจะกระทบต่อเรื่องของการเดินทางพี่น้องประชาชนช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนกำลังใกล้จะสอบกันด้วยนะครับในทุกจุด นะครับเป็นนโยบายสำนักงานแห่งชาติแจ้งไปยังทุกหน่วยว่าให้ใช้ทุกวิถีทางโดยเฉพาะในทางที่เป็นสันติสงบนะครับไปเจรจาถ้าจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นแต่การข่าววันนี้ไม่มี นะครับ ข้อสำคัญให้เตรียมทีมทั้งสืบสวนสอบสวนนะครับ เข้าไปเตรียมการบันทึกภาพความเคลื่อนไหวต่างๆที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งที่แนวโน้มจะยกระดับความรุนแรงเกิดขึ้นมานะครับ แล้วเราให้ฝ่ายสื่อสารเทคโนโลยีนั้นติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี นะครับณพื้นที่ที่จะไม่ว่าคาดเป็นการชุมนุม เราประสานกับพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่ รวมทั้งประสานกับฝ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายปกครองพื้นที่ในการดูแลและความความสงบเรียบร้อย ผมสรุปอีกครั้งนะครับ ในส่วนณ การสอบสวน ใน เหตุเกิดณอำเภอชะอวดนั้นขณะนี้แพทย์ได้ตรวจพิสูจน์ เรียบร้อยแล้วทั้งกรณีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต บนผู้เสียชีวิตนั้นมีแผลรูของกระสุนนั้นสองรู ผู้บาดเจ็บหนึ่งรูกระสุนขนาด ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร และแพทย์ยืนยันว่าน่าจะเป็นการยิงในระยะใกล้ นะครับ การชุมนุมวันพรุ่งนี้ น่าจะมีการชุมนุมเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ คือจุดชุมนุมเดิมที่แยกควนหนองหงส์กับแยก บ้านตูน นะครับแล้วที่บริเวณสหกรณ์หรือโคออปอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชุมพรและกระบี่และตรัง ส่วนระนองพังงาภูเก็ตไม่มีพื้นที่ชุมนุมอื่นแนวโน้มน่าจะไม่มียกเว้นที่จังหวัดระยอง พื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะมีบางส่วน นะครับ และนโยบายของตำรวจแห่งชาติคือขอความกรุณาเรื่องของการปิดถนนหนทางต่างๆเหล่านั้นหรือเส้นทางคมต่างๆนั้นขอความร่วมมือครับและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายก็คงจะรักษาพื้นที่ต่างๆอย่างที่สุดไม่ให้เกิดการปะทะและไม่เกิดความรุนแรงครับนี่คือข้อสรุปของสำนักงานแห่งชาติขอเชิญข้อคำถามได้ครับ